สวัสดีครับใครที่เคยใช้ davinci Resolve เนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาว่าไฟล์เวลาเล่นหรือเวลากรอเนี่ยมันจะกระตุกกระตุกอืดๆนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งอย่าเพิ่งออกไปอัปเกรดเครื่องคอมนะครับ <laughs> จริงๆ เดี๋ยวมาลองวิธีนี้กันก่อน เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ davinci Resolve เกลียดมากเลยเนี่ยก็คือพวกไฟล์ที่มีการหรือว่าไฟล์วิดีโอที่มีการบีบอัดเยอะๆนะครับมี compression สูงๆ ซึ่งพูดจริงๆ DSLR หรือว่ากล้องวิดีโอทั่วไปเนี่ยอย่าง GoPro Sony Alpha 7S หรือว่า 7R หรืออะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งพวกกล้องจากพวกโดรนพวกเนี้ยมันจะถ่ายมาเป็นไฟล์ที่มีการ compress หรือว่าการบีบอัดเนี่ยค่อนข้างสูงทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเวลามาเล่นใน davinci Resolve เนี่ยมันจะหนัก CPU พอสมควรเลย เพราะว่ามันเหมือนต้องมาถอดรหัสไอการที่ถูกบีบอัดไว้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก่อนที่จะมาเล่นได้ ซึ่งต่อให้เราไปอัปเกรดเป็น Core i7 ตัวท็อปของ Intel ตอนนี้เลยเนี่ยเรามาเล่นไฟล์พวกนี้ใน davinci Resolve เนี่ยก็ยังอืดแล้วก็กระตุกอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปอัปเกรด CPU แบบว่าเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวอัปเกรดมาต้องลื่นแน่เลย ต่อให้อัปเกรดมาก็ยังกระตุกอยู่ดี ยิ่งไฟล์ 4K เนี่ยจะยิ่งมีปัญหามากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้แบบง่ายๆเลยใน davinci Resolve เนี่ยเราก็มาที่ Media Pool ของเรานะครับ ทีนี้ media ตัวไหนหรือว่าคลิปวิดีโอตัวไหนเนี่ยที่มีปัญหาการกระตุกกระตุกหรือว่าอืดอยู่เนี่ยสมมติบางอันเราถ่ายเป็น Full HD เนี่ยคอมของเรามันอาจจะเร็วพอที่จะเล่นได้ค่อนข้างลื่นแล้วนะครับแต่บางอันที่อาจจะเป็น 4K อย่างเงี้ยที่มันกระตุกกระตุกเรื่อยๆอืดๆอยู่เนี่ยเราก็มา right click ที่ไฟล์ตัวนั้นนะครับเราก็บอกว่า generate optimized media พอเราคลิกไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ davinci Resolve จะทำเนี่ยก็คือมันจะ copy ไฟล์ต้นฉบับอันเนี้ยแล้วก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาอีก copy หนึ่งนะครับโดยที่ไฟล์ใหม่เนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาเป็นชนิดที่ ลื่นเล่นได้ลื่นขึ้นหรือว่าเล่นได้ง่ายขึ้นใน davinci Resolve นะครับเพราะนั้นจากชนิด codec ที่แบบว่าต้นฉบับอาจจะเป็น codec ที่บีบมาเยอะๆ มันก็จะ copy ไฟล์ต้นฉบับแล้วก็สร้างอันใหม่ขึ้นมาใน codec ที่มันอาจจะอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ทีนี้ก่อนที่จะทำตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมาดู option setting อะไรนิดหน่อยกันก่อนนะครับก็ไปตรงไฟล์แล้วก็ไปตรง project setting นะครับแล้วก็ตรง general options เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีแท็บ optimize media อยู่นะครับไอ้ตรงเนี้ยเราก็จะบอก davinci Resolve ได้ว่าไอ้ไฟล์ใหม่ที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยเราอยากให้เป็นชนิดไหน resolution ที่เท่าไหร่นะครับเพราะนั้นถ้า original เนี่ย ก็คือสมมุติเราถ่ายไฟล์ต้นฉบับมา 4K เราก็จะสร้างไอ้ optimize media เนี่ยขึ้นมาเป็น 4K เหมือนกันนะครับแต่แน่นอนยิ่งเราเอา resolution half quarter ลดลงไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะยิ่งหนักเครื่องน้อยลงตอนที่เราใช้ตัดต่อหรือว่าทำสีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าจะให้ choose automatically โปรแกรมมันก็พยายามจะ เดาให้เองว่าคอมเราเนี่ยสามารถรับได้ประมาณไหนใช่ไหมในกรณีที่ผมเลือก half ไปก่อนแล้วกันนะครับสมมติก็ system ถ้าจะไปทำที่บ้านก็ลองดูว่าคอมเราเนี่ยมันรับได้ประมาณแค่ไหน เสร็จแล้วอันต่อไปเนี่ยจะเป็นชนิดของไฟล์นะครับว่าจะใช้ codec อะไร ซึ่งอันเนี้ยอาจจะ ซับซ้อนขึ้นนิดนึงนะครับ แต่สมมุติถ้าเกิดไม่อยากคิดอะไรอะไรมากเลยเนี่ย ผมเอาง่ายๆ ถ้าเกิดใช้ Mac นะครับ ตรงนี้น่าจะมี codec ที่เป็น ProRes อยู่นะครับ ก็เลือก ProRes 422 เนี่ย ProRes 422 เนี่ย น่าจะโอเคละ คุณภาพน่าจะเหลือเฟือ แล้วก็เล่นได้ลื่นมากๆใน Davinci Resolve นะครับ แต่สมมุติถ้าเป็นใช้เหมือน PC เหมือนผมเนี่ย ก็แนะนำใช้เป็น DNx HRSQ ไปก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ codec ที่มีคุณภาพดีเลยนะครับ แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่มาก แล้วก็เล่นได้ลื่นใน Davinci Resolve เสร็จแล้วอันสุดท้ายเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าไอ้ optimized media ที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ย จะให้เซฟไปที่ hard disk ไหนหรือว่าโฟลเดอร์ไหนนะครับ ก็ตรง working folders เนี่ยเราก็มาตรง cache file location แล้วก็กด browse แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ไหนก็ได้ที่เราอยากจะเซฟไปนะครับ แต่ว่าให้แนะนำว่าให้เซฟไปที่ hard disk ที่เร็วที่สุดที่เรามีอยู่นะครับ ถ้ามี solid state drive หรือ SSD เนี่ย ก็ให้เซฟไปที่นั่นนะครับ เพราะเดี๋ยวพอทำงานเสร็จทุกอย่างแล้วเนี่ย เราก็สามารถลบ optimize media ทิ้งได้อยู่แล้ว เพราะนั้นมันก็ไม่ได้เปลืองที่อะไรถาวรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่อยากให้เซฟไป hard disk ที่มันเร็วนิดนึงเนี่ย ก็เพราะว่า เดี๋ยวจะลงทฤษฎีนิดนึงนะครับ เอาแบบ คร่าวๆสุดๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือว่าพวกไฟล์ที่บีบอัดเยอะๆเนี่ย มันจะหนัก CPU ใช่ไหมครับเพราะว่าตอนมาเล่นมันก็ต้องถอดรหัส แต่ว่าขนาดมันเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นฮาร์ดดิสก์เวลาอ่านข้อมูลเนี่ยมันไม่ต้องอ่านเยอะนะครับ แต่ว่าพวกไฟล์ชนิดที่บีบอัดน้อยกว่าเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะใหญ่กว่านะ เพราะฉะนั้น CPU เนี่ยจะไม่หนักมาก คือมันไม่ต้องถอดรหัสอะไรมาก แต่ว่าพอขนาดมันใหญ่ขึ้นเนี่ย เวลาจะอ่านข้อมูลเนี่ยวินาทีวินาทีหนึ่งวินาทีหนึ่งเนี่ย data rate มันก็จะสูงกว่าใช่ไหมเพราะว่าไฟล์มันใหญ่กว่า เมื่อก่อนนี้อาจจะวิหนึ่งอ่าน 10 เมกะไบต์อ่ะสมมตินะครับ ตอนนี้พอไฟล์มันไม่ค่อยถูกบีบอัดและวินาทีหนึ่งแทนที่เป็น 10 เมกะไบต์ฮาร์ดดิสก์เราอาจจะต้องอ่านข้อมูลได้วินาทีละ100เมกะไบต์หรือว่า 60 หรือ 70 เมกะไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นฮาร์ดดิสก์เราเนี่ยมันก็ต้องเร็วพอ ไม่งั้นมันก็จะเจอปัญหาเหมือนเดิมก็คือว่า CPU เมื่อก่อนเนี่ยเร็วไม่พอที่จะถอดรหัสใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นฮาร์ดดิสก์แทนที่ไม่สามารถอ่านข้อมูลได้เร็วพอ มันก็จะกลับมากระตุกหรือว่าอืดเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าไอ้ไฟล์ codec ชนิดพวกนี้ DNx HR SQ หรือว่าพวก ProRes 422 เนี่ยมันค่อนข้างกลางๆนะครับ คือขนาดไฟล์ก็ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่หนัก CPU ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามี SSD เนี่ยน่าจะไม่ต้องมีหายห่วงเลยนะครับ ยังไงก็น่าจะเร็วพอที่อ่านข้อมูลได้แน่นอน นะครับ ทีนี้โอเค พอเราเซตทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็กด save ไปใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็มาที่ Media Pool ของเรา แล้วก็เลือกแบบไฮไลท์หมดเลยก็ได้นะครับ สมมุติมีหลายคลิปแล้วก็ right click แล้วก็กด generate optimize media นะครับพอกดไปปุ๊บ มันก็จะมีบาร์ขึ้นมานิดนึงว่าโอเคกำลังสร้างอยู่นะ แล้วก็ไปกินมาม่าหรือว่าอะไรก่อนก็ได้นะครับ แต่พูดจริงๆ ปกติมันไม่นานขนาดนั้น ในอย่างสมมติเครื่องของผมเนี่ย ไฟล์จาก Sony Alpha S Mark 2 นะครับ สมมติไฟล์ยาว 10 วินาที มันก็จะใช้เวลาประมาณ 10 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติถ้ามีไฟล์สักครึ่งชั่วโมงทั้งหมดเนี้ยมันก็คงใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเร็วกว่านิดหนึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยไอ้คลิปของผมเนี่ยผมก็ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างสมมติถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากวิวนี้เป็น list view อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ลองมาดูเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าคลิปข้างบนของผมเนี่ยมันมี optimized media เนี่ยผมสร้างไว้แล้วที่ half res นะครับก็คือ half resolution จาก 4K ก็เหลือน่าจะเหลือ full HD นะครับถ้าจำไม่ผิด ส่วนอันข้างล่างเนี่ยผมยังไม่ได้ generate optimized media ก็คือมันก็ไม่มีนะครับ ก็เขียนไว้ว่า none ถ้ามองไม่เห็นตรงนี้ก็มาตรง header นะครับ right click แล้วก็กดให้มันโชว์นะครับจากเปิดหรือปิด optimized media เราจะได้เห็นได้ว่าคลิปของเราเนี่ยมันมี optimized media หรือยังทีนี้เรามาดูความแตกต่างสักนิดนึงแล้วกันนะครับ สมมุติผมไปที่ timeline ที่ผมสร้างไว้เนี่ย ตอนเนี้ย สังเกตกดตรง playback นะครับ มันจะติ๊กอยู่ว่าโอเค use optimized media if available ก็คือถ้ามี optimized media แล้วเนี่ยก็ให้ใช้มันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ที่ผมตัดต่ออยู่เนี่ยคอมมันใช้ optimized media ที่ได้สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติถ้าผมลองกรอดูเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเออมันก็ไม่เร็วมากนะครับ เพราะเครื่องผมก็ยังค่อนข้างช้าอยู่ดี แต่มันก็ไม่อืดมากนะครับ กรอไปตรงไหนมันก็ตามค่อนข้างเร็วเลยเร็วเลยนะครับ แต่สมมติผมลองปิด optimize media ดูเนี่ย ผมไม่ใช้ละนะครับ ตอนนี้ไม่ใช้ละ ไม่ใช้ optimize media แล้ว แล้วเรามาคลิกดูโอ้นะครับ ต่างคือนะครับ จะสังเกตเห็นบอลกวนเลยว่าสมมติผมเปลี่ยนกรอไปกรอมาเนี้ยมันโอ้กระตุกกว่าเยอะมากๆเลยนะเพราะนั้นก็การใช้ optimize media เนี่ยก็ช่วยให้การเล่นวิดีโอใน davinci Resolve เนี่ยระหว่างที่เราตัดต่อหรือทำสีเนี่ยลื่นขึ้นเยอะมากๆเลย หรืออีกวิธีหนึ่งที่อาจจะใช้นะครับ ก็คือเราอาจจะสร้าง optimize media ที่ resolution ต่ำมากๆเลยกว่านี้ไปเลยก็ได้นะครับ อาจจะใช้ quarter เศษ1ส่วน4หรือเศษ1ส่วน8ไปเลยก็ได้ แค่พอให้เห็นได้เวลาที่ตัดต่อใช่ไหมเพราะเวลาตัดต่อเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟล์ที่คุณภาพสูงมากอยู่แล้วนะครับ แค่พอมองเห็นก็โอเค ทีนี้สมมุติตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเราไปตรง color tab ปั๊บเนี่ย เราก็ค่อยมาปิดการใช้ optimize media นะเพราะว่าเวลาทำสีเนี่ยเราไม่ค่อยสนใจแล้วว่าเวลากรอไปกรอมามันต้องลื่นแค่ไหน ที่สำคัญกว่าเนี่ยคือคุณภาพของไฟล์ที่เราใช้นะครับ เราจะได้ทำสีต่างๆเนี่ยแล้วก็เกรดแสงเนี่ยได้ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นตอนที่ตัดต่อเราก็ใช้ optimize media ไปนะครับที่เราสร้างมา resolution ต่ำๆมันจะได้ลื่นๆ เวลากรอไปกรอมา เสร็จแล้วพอมาทำสีเราก็ปิด optimize media ซะแล้วก็ใช้ไฟล์ต้นฉบับตอนทำสีนะครับเสร็จแล้วพอเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะไป render หรือว่า export ออกมาเป็นวิดีโอนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมี setting อันนึงอยู่นะครับ ถ้าลงมาข้างล่างตรง advanced setting เนี่ยนะครับพอเปิดออกมามันจะมีอันนึงบอกว่า use optimized media ซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะปิดไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือว่า เวลาที่เรา render เนี่ยโดยปกติโดย default เนี่ย davinci Resolve มันก็จะไป render มาจากไฟล์ต้นฉบับของเราเลยนะครับต่อให้เราสร้าง optimized media ที่ resolution ต่ำๆคุณภาพแย่ๆมาเลยเนี่ย เวลาที่มา render เนี่ยมันก็จะกลับไปดึงไฟล์ต้นฉบับมาโดยอัตโนมัติเลย แล้วก็ render จากไฟล์ต้นฉบับที่คุณภาพสูงกว่านั้นนะครับแต่ในบางกรณีบางทีเราอาจจะอยากใช้ use optimized media ก็ได้ก็คือ render จาก optimized media ที่เราสร้างมานะครับบางทีเราอาจจะอยากแค่ render ออกมาคร่าวๆนะครับแบบเอาไปให้ โปรดิวเซอร์ดูอะไรอย่างนี้เป็นตัวอย่าง เราก็จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ สมมุติเรา optimize media แบบว่าคุณภาพต่ำๆมาแล้ว เราก็ export จากตัวนั้นเลย มันก็อาจจะเร็วกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ปกติก็ปิดไว้น่าจะดีกว่านะครับ เสร็จแล้วพอเราทำงานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปตรง playback นะครับ จะสังเกตเห็นมันบอกว่า delete optimized media นะพอกดไปเนี่ยมันก็จะ ก็เหมือนที่มันบอกนะครับ <laughs> ก็คือไปลบ optimized media ที่เราสร้างไว้ทั้งหมดเนี่ยก็ทิ้งไป เราก็จะได้พื้นที่ใน hard disk ของเราเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม โอเคนะครับ อันนี้ก็ลองไปใช้กันดู หวังว่าอาจจะพอช่วยบางคนที่ประสบปัญหาการเล่นที่มันกระตุกกระตุก หรือว่าอืดๆของวิดีโอใน davinci Resolve อยู่นะครับ บางคนอาจจะบอกคนที่ใช้ i7 รุ่นท็อปแล้วนะ <laughs> ชิปตัวละ 50,000ทำไมมันยังกระตุกอยู่อีกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปทำนี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียหนึ่งของ davinci Resolve ว่ามันมีปัญหากับพวกไฟล์ที่มีการบีบอัด codec ที่มีการบีบอัดสูงๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ จริงๆใน Premiere Pro ก็เหมือนกันนะครับ ความลื่นก็จะน้อยลง แต่ว่า Premiere Pro เนี่ยมันแบบมันจัดการกับไฟล์พวกนี้ได้ดีกว่า DaVinci Resolve มากๆนะครับ ถึงอาจจะแบบลื่นน้อยลงกว่าพวก codec ProRes อะไรพวกเนี้ย แต่มันก็ยังลื่นพอที่จะตัดต่อได้อยู่นะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็พยายามจะให้คลิปนี้สั้นที่สุดนะครับ เพราะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ